ท่านประโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายวันนี้ก็จะขอพูดเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานส่วนที่แล้วมานั้นได้พูดถึงด้านคณิกะสมาธิดว,วจาระสมาธิ <c oughs> สำหรับวันนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌานการเจริญอนาปานุสติกรรมฐานอารมณ์เข้าสู่ความเป็นฌานความจริงก็เป็นเครื่องสังเกตไม่อยากเมื่อผ่านอุปจารสมาธิมาแล้วตอนนี้จิตจะมีความสุข มีความเยือกเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งชานนี้แบง่งออกเป็นสีอย่างคืออารมณ์ปฐมฌานปฐมฌานนี่มีองค์ห้าคือมีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาคำว่าวิตกก็ได้แก่อารมณ์นึกที่เราจะกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออก วิจารณ์ก็ได้แก่การรู้ว่าเวลานี้เราหายใจเข้าหรือว่าหายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นหรือว่าจะพูดกันทั้งในกรรมฐานสี่สิบเราก็จะมีอารมณ์รู้ว่าเวลานี้ลมกระทบจมูกกระทบหน้าอกกระทบศูนยเหนือสั้นดื สำหรับลมให้ใจเขา้าถ้าสำหรับลมให้ใจออกก็จะกระทบศูนเหนือสันดีกระทบหน้าอกกระทบจมกูกหรือว่าริมที่ปากอย่างนี้แปลการของวิจาร์ณจำมาให้ดีด้วยแล้วก็ปีติได้ความเอิบอิ่มใจตามที่กล่าวมาแล้ว มีความชุ่มชื่นมีความเบิกบานไม่มีความอิ่มไม่มีความเบื่อในการเจริญ,รญพระกรรมฐานสามารถจะรวบรวมกำลังสมาธิเมื่อไรก็ได้สุข,ขนนก็ได้แก่ความสุขเยี่ยวเยินที่หาความสุขเปรียบเทียบใดๆไม่ได้ไม่มีความอึบอิ่มใจมากเอกคาตามีอารมณ์เดียว หมายความว่าในขณนะนั้นจิตจะจับเฉพาะอารมณ์ลมให้ใจเข้าออกอยู่ตามปกติจิตจะไม่รับอารมณ์ส่วนอื่นอันนี้เป็นการของที่เราจะทราบได้ตามจริยาเพื่อการของปฐมฌานมีองค์ห้าแต่ถ้าว่าจะพูดถึงความรู้สึกขณะที่จิตก็เราเข้าถึงปฐมฌาน จิตเจียจับลมให้ใจเข้าออกลมให้ใจจะเบามีความสุขสดชื่นหูได้ยินเสียงภายนอกชัดเจนแจ่มใสแต่แต่ว่าไม่รำคาญในเสียงจะเป็นเสียงดังจะเป็นเสียงเบาเสียงเพลงเสียงทะเลาะกันเออะวายวของขี้เมาขี่เล่าเมายาก็ตาม เราไม่รำคาญในเสียงสามารถจะคุมอารมณ์ได้ตามปกติอย่างนี้เรียกกันว่าปฐมฌานเน้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังจิตสำหรับผู้ฝึกที่จะเข้าปฐมฌานนั้นก็มีความสำคัญอยู่จุดหนึ่งคือขณะที่จิตก้าวเข้าไปสู่ปฐมฌานเบื้องแรกกำลังของจิตยังไม่มั่นคง ตอนนี้เวลาที่เราจับลมให้ใจเข้าออกจะมีลมสงัดจะมีสภาพนิ่งคล้ายๆอาการเคลิมบางทีเราคิดว่าเราหลับแต่ความจริงไม่หลับถ้าหลับมันจะโงกหน้าโงกหลังแต่อาการเช่นนั้นที่เกิดขึ้นกับเรามีอาการเฉยๆตัวตั้งตรง แต่วมีอาการเคลิ้มลืมตัวเหมือนหลับสักครู่เดียวหรือว่าเดี๋ยวเดียวจะมีอาการหวิวคล้ายตกจากที่สูงและเราก็ไม่สามารถจะนำอารมณ์นั้นขึ้นมาใช้ในอีกเพียงแค่รักษาอารมณ์สบายอาการอย่างนี้ขอท่านหลายเพื่ทราบว่านั่นสมาธิจิตของท่านขณะที่มีอารมณ์สบายเงียบสงัด มีอาการคล้ายเครื่องเหมือนหลับเป็นอาการจิตหยาบเพื่อรมหยาบของปฐมฌานเป็นการก้าวขึ้นสู่ปฐมฌานแบบหยาบหยาบแต่ถ้าว่าจิตไม่สามารถจะทรงฌานอยู่ได้จิตรัดจากฌานมีจึงมีอาการวิวคล้ายกับตกจากที่สูง ถ้ามีอาการอย่างนี้เกิดขึ้นก็จงอย่าสนใจย่าสนใจมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราก็รักษารมปกติไว้ได้เท่าไรพอใจเท่านั้นมาเข้าถึงตอนทุติยชาญคือชาญที่สองชาญที่สองนี่มีองค์สามคือตัดมีตกวิจาร์สิ้นได้เหลือปีติสุขเอกคาตา ในตอนนี้จะรู้สึกว่าจิตเข้าไปจับลมให้ใจเข้าหายใจออกจะวางไว้คือจิตจะไม่สนใจลมให้ใจจะเบาลงมีแต่ความสดชื่นหันษามีความเนิ่งสนิทถ้าหากว่าเราจะสังเกตง่ายนั่นก็คือถ้าเราภาวนาไปด้วยสมมติว่าเรากำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้าเรานึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโทอันนี้จะสังเกตง่ายในขณะได้เข้าฌานที่สองเมื่อกณาจิตเข้าถึงฌานที่สองคำภาวนาจะหายไปจิตจะตั้งอารมณ์ทรงมีความเออบิมมีอารมณ์สบายมีอารมณ์ละเอียดและสงัดมีอารมณ์สงัดมาก แต่พอจิตเคลื่อนจากฌานที่สองลมาสู่อุปจารสมาธิจะมีความรู้สึกว่าโอนหนอนี่เราลืมไปซะแล้วหรือหรือว่าเราเผลอไปแล้วที่เราไม่ได้ภาวนาเลยการกําหนดรู้จับลมให้ใจเขาออกเราก็ไม่ได้ทําตายจริงที่เราเผลอไป แต่ความจริงนั่นไม่ใช่อาการของความเผลอแป่อาการของจิตที่ทรงสมาธิสูงขึ้นขอท่านทั้งหลายพึงเข้าใจตามนี้สำหรับอ,อาการของฌานีสามนั้นมีองค์สองคือเรือแต่ศุกกับเอกเาคตาตัดปีติหายไปอาการของฌานีสองนี่ที่เราจะสังเกตได้ง่าย ความชุ่มชื่นสดชื่นหายไปของจิตจิตมีความสุขแล้วก็มีจิตทรงตัวมากในอรมที่ตั้งไว้ดีกว่าฌานที่สองด้าน,นทางร่างกายจะสังเกตว่ามีการคล้ายๆกับนั่งและยืนตรงตึงไม้อะไรมาผูกเข้าไว้สำหรับลมให้ใจจะรู้สึกความเบาลงไปมากเกือบไม่มีความรู้สึก โอได้ยินเสียงภายนอกเบาๆที่แม่เเสียงนั้นจะดังถึง่าเสียงเราได้ยินเบามากอย่างนี้เป็นอาการของฌานที่สามเมื่อเข้าถึงฌานที่สี่จะมีความรู้สึกว่าเราไม่ได้หายใจแต่ถ้าว่ากำลังใจไม่มึดมีความสว่างโพรงทรงอารมณ์อยู่ตามปกติ มีอารมณ์เด็ดเดี่ยวตั้งมั่นเี่มีความมั่นคงมากไม่รู้การสัมผัสจากภายนอกยงจะกินลิ้นจยากัดเสียงจะมาจากทางไหนไม่รู้หมดปรากฏว่ามีจิตนิ่งเฉยๆสำหรับชานิสีน่นี่มีองค์สองคือมีเอกับข้าตากับองคเบขาเอกับข้าตาหมายความประสงอารมณ์เป็นหนึ่ง อารมณ์ไม่เคลื่อนอุมเบยขาหมายถึงว่าเฉยไม่รับสัมผัสอารมณ์ใดๆทั้งหมดที่พูดมานี้เพื่อประสงค์ยทยทานหลายทราบว่ากายของฌานมันเกิดขึ้นจะมีความรู้สึกเป็นยังไงแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆนักปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติกันให้ดีแล้วก็ จงอย่าสนใจว่าเวลานี้มันจะได้ฌานอะไรจะเข้าถึงฌานหรือจะเป็นเป็นสาริกะสมาธิอุปจารสมาธิจะเป็นฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่ส,สี่ก็ช่างไม่สนใจนี่เราพูดกันว่าในแง่ของการปฏิบัติที่เอาดีกัน ถือว่าวันนี้ได้ดีเพียงใดพอใจเท่านั้นเราทำตามอารมณ์สบายของเรามันได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นเมื่อวานนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้เร็วกว่าเมื่อวานนี้หน่อยก็ช่างคิดว่าเราเป็นผู้สะสมความดีเพื่อทรงอารมณ์จิตให้อยู่ในได้ของสมาธิตามความพอใจที่เราต้องการเท่านี้พอ ถ้าจิตตั้งอยู่อย่างนี้อารมณ์จะเป็นสุขไม่มีการดิ้นรนจงอย่าสนใจกับภาพที่เห็นจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของจิตว่าเมื่อวันก่อนนี่มันเลวกว่าวันนี้และว,วันนี้ดีกว่าวันก่อนถ้าไปสนใจอย่างนั้นจิตจะไม่ทรงตัวจะหาอารมณ์ที่แนบสนิทไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านหลายพึงตั้งใจไว้โดยเฉพาะเพื่อผลของความดีนั่นก็คือเวลาที่เจริญสมาธิจิตในด้านอนาปานุสติก็ตามกรรมฐานก่ออื่นใดก็ตามจงทราบว่าเวลานี้จะตกอยู่ในสภาพของฌานอะไรขชา่าง ย่าไมตั้งหน้าตั้งตาว่าเราต้องการได้ฌานนั้นเราต้องการทรงฌานนี้มันจะเกิดอารมณ์กลุ่มถ้าอารมณ์กลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ตัดความดีทั้งหมดผลดีสุดวันนั้นเราจะไม่ได้อะไรเลยเป็นอันว่าขนาดใดที่ทำไปขนาดนั้นเรามีความพอใจ ได้แค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กน้อยเราก็พอใจได้ถึงอุปจาระสมาธิเราก็พอใจจิตจกโดยท่านชาั้นใดชั้นหนึ่งเราก็พอใจพอใจเสียทั้งหมดถ้าทําจิตอย่างนี้อารมณ์จิตจะสบายก็ได้แก่การฝึกจิตเข้าถึงอุเบคขารมนั่นเอง เมื่อการฝึกจิตแบบนี้แล้วต่อไปจิตจะเป็นเอกคตารมได้เบกขาคือจิตจะทรงชานสีชานสได้ง่ายตอนนี้ปาก็ขอพูดกันทั้งหลักแห่งการปฏิบัติการปฏิบัติที่จะให้ผลกันจริงๆผมเคยพูดมาแล้วในตอนก่อน ว่าจงใช้เวลาจุกจิกจุกจิกของเราเป็นเครื่องการกระทำสมาธิอยางที่พูดมาวันวันนี้ว่าเวลาทำการทำงานก็ดีใช้งานเป็นสมาธิเดินไปวินับาตเดินไปธุระจะทำอะไรก็ตามอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออกพยายามที้งลึกลมให้ใจเข้าใจออกไว้เสมอ แต่ว่าท่านงานนั้นไม่เหมาะสมเมื่อการใช้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเราก็ใช้จิตจับอยู่ที่งานว่าเวลานี้เราทำอะไรเราได้ยาหรือเราก็ใจจับเฉพาะเวลาที่เราได้ยามือเราถือจอบจอบราฟันดินหรือเราถากยากจะถากตรงไหนตั้งใจไว้โดยเฉพาะ อย่างนี้ก็เป็นการฝึกอารมณ์ของสมาธิไปในตัวเราจะทาสีเราจะตอตะป,ปูเราจะเลื่อยไม้เราจะบบกปูนเราจะทำอะไรทุกอย่างตั้มตั้ง,งใจทำในกิจนั้นโดยเฉพาะเอาจิตจับไว้โดยเฉพาะในเรื่องนั้นอย่างนี้เป็นการส่งสมาธิทำสมาธิให้ส่งตัวไปในตัวเป็นการฝึกในงาน สำหรับวันนี้ยังไม่พูดทังด้านวิปัสนาญาณก็อย่าพูดในวงแคบๆของสมาธิเท่านั้นมีวิธีหนึ่งที่เคยฝึกกันมาผมก็ดีเพื่อนของผมก็ดีหลายๆท่านก็ดีเขาใช้วิธีฝึกต่อสู้กันแบบนี้ หนึ่งซ้อมการต่อสู้กับความเหนื่อยเราเหนื่อยมาก็ดีเราร้อนมาก็ดีเดินทางไกลมาเหนื่อยๆนื่อยี่ก็แมงร้อนจัดสมัยโน้นมันไม่มีรถไม่มีเรือมันหายากจะไปมาตติกาบาสะคุณจะไปไหนกันทีก็ใช้การเดินเดินมาร้อนร้อนร้อน้อนก็เหนื่อยจัด พอมาถึงที่เรื่องผ้าออกถ้ามันร้อนไม่เป็นไรเข้าห้องในขณะเดียวกันนั่นเองเราเข้าอยู่ในห้องเข้าเราโดยเฉพาะไม่ยอมให้เหงื่อแห้งไม่ยอมคลายความเหนื่อยนั่งปรับหรือว่านอนลงจิตจับสมาธิทันทีจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกว่าจิตมันจะทรงตัวไหม ถ้าจิตยังไม่ทรงตัวดีเพียงใดเราจะไม่เลิกแต่ว่าการอย่างนี้ท่านทั้งหลายมันเป็นการระงับความเหนื่อยขึ้นดับความร้อนดับความเหนื่อยไปในตัวเมื่อจิตเข้าถึงสมาธิเล็กน้อยคือกณิกะสมาธิความเหนื่อยมันก็คลาย พอจิตเข้าถึงอุปจารสมาธิมีปีติเป็นอารมณ์ตอนนี้เองมันจะหายเหนื่อยทันทีความร้อนความกลุ่มมันจะหายไปในความเหนื่อยจากทางร่างกายมันก็จะไม่มีต้องพยายามต่อสู้อย่างนี้นะครับการสำเร็จมรรคผลและได้ฌานสมาบัติไม่ใช่ได้มาจากป่า ส่วนใหญ่จริงๆเขาได้ในที่โมนชนมากๆเพื่อการเจริญสมาธิจาก่าในแดนสงัดที่ว่าได้ผลดีแล้วไม่จริงถ้าหากว่าจิตยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจาย้าเพียงใดถ้ากลับเข้ามาหาหมู่ชนเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่เกิดการกลุ่มทันทีต้องมาฝึกกันใหม่ แต่ก็อย่ถามว่าทราบเรื่องนี้ได้ยังไงครับผมก็ขอตอบว่าผมชนกับมันมาแล้วทุกอย่างการอยู่ในป่าชาการอยู่ในป่าชาักการอยู่ในถ้ำผมทํามาแล้วทุกอย่างแต่ผลจริงๆที่ได้ทรงตัวก็คือต้องเข้ามาต่อสู้กับกลุ่มคนนั่นเราอยู่คนเดียวมีการสงบสงดัดไม่มีอะไรรบคกวนใจ เราจะทรงอารมณ์อย่างไรก็ได้เหมือนเราปักไม้ไว้ในที่สงัดลมไม่พัดน้ำไม่ไหลไม่มีใครไปจับเขยา่าไม้มันก็มีอาการทรงตัวปักแน่นหรือไม่แน่นมันก็ทรงตัวอยู่ได้ถ้าไปปักที่น้ำไหลเชี่ยวลมพัดแรงมีคนเขยา่าถ้ามันไม่แน่นจริงๆมันก็ทรงตัวไม่ไหว ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตของเราก็เหมือนกันที่จะได้ดีกันจริงๆก็ต้องต่อสู้กับอารมณ์ที่เข้ามาขัดขวางในการอาการที่ต่อสู้กับความเหนื่อยและความร้อนหนีผมเคยทําแบบนี้นะเคยทําแบบนี้บางทีเพิ่งทำงานเหนื่อยๆนี่ไม่ดีดกําลังเหนื่อยหอบแฮกๆนั่นแหละ ผมหยุดพับนั่งเพียงสลังเพียงฝาปรับจับอารมณ์สมาธิจับเมื่อไรมันทรงตัวเมื่อน,นั้นอารมณ์สบายทันทีนี่ฝึกที่ต้องฝึกแบบนี้เวลาทำงานเหนื่อยๆแต่ว่าเวลาที่ยันั่งทำแบบนั้นระวังนะอย่าให้ใครเขาเห็นการนั่งสมาธิให้คนเห็นพระพุทธเจ้าท่านทรงปรับว่าเป็นอุป,ปกเกเลศ มันจะมีการโอ้การโอดอยู่ในตัวเสร็จใช้ไม่ได้ใต้รับนั่งเฉยๆส,บ,สบายสบายถ้าจะว่าอย่างไรก็ช่างประเดี๋ยวหนึ่งเราก็รุกไปทำงานของเราใหม่นี่ประการที่สองต้องพยายามต่อสู้กับเสียงเวลานี้สะดวก ในการต่อสู้กับเสียงนี่ย่าใช้เสียงมันดังนักชาวบ้านเขาจะรำคาญวิธีต่อสู้กับเสียงก็คือขณะที่เราพบกับเสียงที่เราไม่พอใจเขาคุยกันเออะวุ A ่นวายเราย่องเข้าไปกใกล้ถ้ามันไม่มีที่รับเราก็เข้าไปกใกล้ทำตามองมือดูอะไรักก็ช่าง าจิตจับลมให้ใจเข้าให้ใจออกรู้สะดูที่ว่ามันําคาญในเสียงไหมถ้าทําอย่างนั้นไม่สะดวกเวลานี้วิทยุของเรามีบันทึกเสียงเขาเรามีเวลาเราจะทําเปิดเบาๆนะอย่าไปให้คนข้างๆเขาําคาญเปิดวิทยุฟ,ฟังเบาๆมันจะเป็นเพลงละครอะไรก็ตาม ขณะดเดียวกันนั้นเราก็ใช้อารมณ์กำหนดอนาปานุสติกรรมฐานหรือภาวนาไปด้วยก็นได้หูได้ยินเสียงเพลงเสียงพูดในวิทยุชัดแต่ว่าถ้าจิตของเราไม่รำคาญในเสียงนั้นอย่างนี้ใช้ได้ เโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าทําไปทําไปจนถ้าจิตหูไม่ได้ยินเสียงเลยยิ่งดีใหญ่นั่นเป็นอาการของฌานสีเท่าที่ฝึกกันมาคงเคยฝึกอันดับแรกใช้แผ่นเสียงชุดหนึ่งให้เด็กเล่นเมื่อเด็กเล่นพเด็กก็เออวายไปตามเรื่องแล้วก็ใช้เสียงมันก็เปิดเสียงเพลงด้วย สมัยก่อนก็ใช้วิทย์ขยายเสียงแผ่นเสียงแบบไขาลานต่อมาแผ่นเสียงเดียวสายเดียวเราสู้ได้ก็ไปซื้อใหม่เครื่องหนึ่งเพลงไม่เหมือนกันให้เด็กยี้โพพวกหนึ่งเล่นมันก็ทียงกันมาทิ้งกันไปฝ่ายนี้เปิดเพลงอย่างนั้นฝ่ายนั้นเปิดเพลงอย่างโน้นเรานอนกลาง นอนจับลมให้ใจเขาออกภาวนาไปจนไม่รำคาญในเสียงในที่สดเสียงนั้นดัเวลนดังแว่วน้อยลงมาทีท,ท,ทีจนกระทั่งถึงระดับไม่ได้ยินเสียงเลยใี่ใช้ได้ต้องต่อสู้แบบนี้เสมอเสมอจนกระทั่งมีอารมณ์ชินอารมณ์ชินขึ้นมาเสียงแต่ยินเสียงที่เราไม่พอใจเมื่อไรถึงว่าเราพอใจมเมื่อใดก็ตาม เราจะเข้าสมาธิได้ทันทีทันใดนี่ว่าการถึงการฝึกจิตให้คล่องในการเข้าสมาธิถ้าทำได้อย่างนี้อารมณ์จิตจะส่งตัวพยายามทำจงอย่าคิดว่าทำไม่ได้ไม่มีใครเขาทำได้ไมาตั้งแต่เกิดทุกคนต้องมาฝึกกันไหมกัน ยตันพระอาราหันต์ทุกองค์ที่ท่านเป็นพระอาราหันต์ท่านก็ฝึกกันมาแบบนี้ค่อยทําค่อยไปทีละน้อยดันน้อยในทีน่สุดมันก็เข้าถึงจุดจบถ้าเราไม่ละความพยายามแต่ตอนนี้พูดเฉพาะนาปานุสติกรมาทานดีไมด่ดีเดี๋ยววั่นเผลอเอาอะไรมาพูดเปลี่ยนคำมันจะยุ่งกันใหญ่ นี้ต่อมาอีกเราก็พยายามฝึกระงับอารมณ์ที่เข้ามากระทบโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออนิจจารมณ์คำว่าอนิจจาารมณ์ก็ได้แก่อารมณ์ที่เราไม่ชอบใจอารมณ์ใดก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นกับเราเป็นอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเกิดขึ้น ตอนนี้เราต้องพยายามระงับดังกำลังของสมาธิคิดว่าใคระว่าอย่างไรก็ช่างเขาเขาจะนินทาอย่างไรก็ช่างเขามันเป็นปากของเขาแล้วก็มันก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาจะชมก็นได้เขาจะด่าก็ได้มันเป็นเรื่องของเขา เวลาที่รับคำด่าหรือคำชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำดา่าเราจะเพิ่งไปโกรธใช้จิตพิจารณาเสียก่อนว่าไอ้เรื่องที่เขาด่ามันจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นอาการที่ไม่ตรงตามความจริงแล้วก็ยิ้มได้ว่าท่านพูดด่านี่ไม่เห็นจะมีกาการหน่าเรื่อมใสตรงไหนดา่าทรงเดชโดยไรเหตุไรผล ไม่เหมาะกับฐานะที่เกิดมาเป็นคนพบพระพุทธศาสนาแต่จงอยากโกรธจงยิ้มเสียว่าเราดีกว่าเขาเยอะและต่อจากนั้นไปก็ใช้อารมณ์ใจเอาสมัยถ้าพบอารมณ์ที่เขาทำให้เราไม่พอใจเราก็ใช้อารมณ์จับอารมณ์ลมให้ใจเขาออกให้จิตมันทรงตัว ยันดาก็ช่างเจ้ว่าก็ช่างนิ้นท้ายก็ช่างช่างเขาเรารักษาอรมณ์ของเราให้มีความสุขใช้ได้ถือว่าอารมณ์ความสุขเป็นปัจจัยเข้าถึงสิ่งผนิพันธ์โดยง่ายอันนี้เป็นอารมณ์แบบสบายๆที่เราสามารถจะส่งตัวหักพื้นจิตนะงับการอารมณ์ที่มากระทบที่เราไม่พอใจ ทีหลังก็มาพยายามหาทางระงับความอยากด้วยกําลังของฌานความจริงกําลังของฌานนี่มันจะระงับกิเลสได้ทุกอย่างโลภะความโลภลาภะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงมันระงับได้ทุกอย่างแต่เมีออรมณมหนักเมื่ออารมณ์จิตองเรามีการทรงตัวจริงๆ อารมณ์แห่งความสุขมันจะยืนตัวกับจิตของเรามันจะไม่หวั่นไหวในเมื่อเห็นคนหรือวัตถุที่มีความสวยสดงดงามจะไม่เกิดอาการทะเยอทะยานจากอาการที่ได้ลาบเสกการะจะไม่มีความหวั่นไหวในกำลังจิตในขัะที่มีบุคคลเขายั่วให้โกรธ อาการอย่างนี้มันจะไม่มีในจิตของเราแล้วสิ่งที่เราจะยึดมั่นถือมั่น่าร่างกายเป็นเราเป็นของเรามันก็ไม่มีความจริงกำลังสมาธินี่สามารถจะกดกิเลสทุกตัวให้มันจมลงไปได้แต่จะลืมว่ากิเลสมันไม่ตายเพราะมันถูกฝังไว้เท่านั้นถ้ามันเราเผลอมาไล่มันก็โผล่มาได้งานเราเมื่อนั้น สำหรับคนที่ทรงจิตถึงชา้นสี่หรือทรงอารมณ์สมาธิถึงชา้นใดชั้นหนึ่งจึงกระทั่งมีอารมณ์ชินมักจะมีอาการเผลอคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ผมเองก็พบมาแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันตัวผมเองนี่ในการบางครั้งในตอนที่กําลังฝึกผมคิดว่าเอะนี่เราเป็นพระอรหันต์ใชแล้วดเนี่ย มันไม่พอใจอะไรทั้งหมดรักมันก็ไม่เอาไหนโลภมันก็ไม่เอาไหนโกรธมันก็ไม่เอาไหนหลงอะไรมันก็ไม่มีแต่ด้ว,ว่าทำมาทำไปอารมณ์นานเข้ากำลังใจตกลงไอ้เจ้าตัวรักมันก็เริ่มโผล่นิดๆเจ้าตัวโลภเจ้าตัวโกรธเจ้าตัวหลงมันก็มาหน่อยๆ ตอนนี้จึงรู้ตัวโอนหนอนี่เราพลาดไปเสียแล้วที่คิดว่าตัวเป็นอาหารหันต์เป็นแค่กำลังชาโลกีเท่านั้นแต่ความจริงแม้เราเป็นชาโลกีแต่สามารถจะระงับอาการเช่นนี้ได้ก็ควรจะพอใจเพราะว่ากินเลสสามารถจะกดมันให้จมลงไปได้ไม่ช้เราก็สามารถจะห้ำหันให้มันให้พินาศได้โดวยไวม่ต้องเขวิปัสนายาน เราวันดาท่านหลายมองดูเวลาเห็นว่าหมดเส้นแล้วสำหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติว่าเธเพียงเท่านี้